สวัสดีครับวันนี้พามาดู โชคทวีการช่างครับ เจ้าพ่อลายเพ้นท์ครับ ก็คันนี้ขายมือสองครับปากเกียวประมาณ2เมตร80นะครับ คันนี้ได้เป็นตัวกลางนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอู่ครับที่ไม่เหมือนใครนะครับผมแล้วก็ไม่มีใครเหมือนนะครับ ด้วยลวดลาย ของอู่แกครับก็คือสติ๊กเกอร์ ไม่มีเลยนะครับมีแต่ลายเพ้นท์นะครับนี่ครับสวยๆนะครับ ก็จะเป็นเลส นะครับชุดบนเป็นเลสนะครับ ก็สวยอีกแบบหนึ่งครับ คันนี้เป็นตัวเดิน12ครับผมเดิน12ช่วงล่างโรลเลอร์10ลูกครับข้างบน2ครับโซ่48ข้อ ใบแท็กตัวนี้เป็น75ต่อปลายนะครับ น่าจะเป็นใบแท็ก75ต่อปลายนะครับ ล้อนำ18นะครับผมเฟืองพ็อกเก็ตนะครับ27ฟันนะครับ ปั๊ม23ครับ เอ๊ะ คันนี้มันปั๊ม22ครับไดกิน22ครับไดกิน22เครื่อง JO 84 เทอร์โบนะครับฮีโน่ครับตัวนี้ นี่ครับ ก็อันนี้เป็น น่าจะเป็นตัวเล็กหรือเปล่า น่าจะเป็นตัวกลางครับโอ้โชคทวีครับใครหาอยู่นะครับ ครับผม ก็จะเป็นเลสนะครับเลส เดี๋ยวผมดูก่อนว่าเลสทั้งคันหรือเปล่า เสาตู้เป็นเหล็กนะครับตัวนี้น่าจะเป็นเหล็กนะครับ ให้เป็นเหล็กนะครับ ใช้ความหนาของเหล็กนะครับ ก็ชุดบนเป็นเลสทั้งคันครับก็มีลายเพ้นท์นะครับผม ตู้ตัวนี้น่าจะอยู่ที่5ฟุต8ถึง6ฟุตนะครับประมาณนี้นะครับ นี่ครับก็เป็นท่อน้ำพุนะครับขึ้น อุ้มประมาณ น่าจะไม่เกิน2ตันครับอุ้มครับถ้าประมาณครับเพราะว่าโชคทวีผมไม่ค่อยรู้สเปครถแกนะครับแต่ว่าถ้าเกิดคาดเดาก็จะประมาณนี้นะครับ ก็คันนี้ก็ดูแล้วก็คือพร้อมใช้งานนะครับ เกียวเป็นเกียวดันนะครับ ลูกเลสแต่ว่าเป็นอันนี้เป็นใบนี่ในเป็นเหล็กนะใบเหล็ก ลูกดาวเหล็กนะครับ นี่ ครับผม ก็สวยๆคันนี้ปี2019นะครับ นี่ครับข้างปลาก็ยังสวยครับ รถใช้งานแค่5 ปีครับคันนี้อ๋อแล้วก็เป็นมอเตอร์คลายคอครับไม่ต้องกลัวติดคอนะครับผม นี่ครับ สวยๆเลยนะครับ คานใหญ่นะครับคานช่วงล่างใหญ่สูงแล้วก็เสานี่ใหญ่ครับไม่ต้องกลัวแตกไม่ต้องกลัวร้าวเลยนะครับ ก็มาตรฐานของแกนะครับ ครับผม ก็เป็นกระบอกยกคู่ครับบอกยกคู่ครับ แผงกันชนก็มีรั่วซึมตามการใช้งานครับ ก็ไม่มีปัญหาครับการใช้งานครับนี่ครับ ระบบตรงนี้ก็คือจะโล่งครับคันนี้ตรงนี้จะโล่งเลยครับ ครับผมแล้วสายพาน โล่งนะครับแล้วก็สายพานก็ยังเต็มนะครับสายพานใหม่ครับ ก็เพิ่งเปลี่ยนเมื่อลงนาปีครับนี่ครับตอมอเลสครับตอมอคันนี้ตอมอเลสก็ใช้ระบบมอเตอร์นะครับในการปล่อยท่อยาวนะครับ ฝาคอมมาน้ำเลสครับ นี่ครับ มีพัดลมท้ายเครื่องครับคันนี้ แล้วก็มอเตอร์เป็นคายาบ้านะครับมอเตอร์คายาบ้าครับ คอสั้นครับคายาบ้าคอสั้น ห้องก็เดิน12ครับ คันนี้ก็ยังสดยังแจ๋วนะครับคันนี้ ครับผม นี่ครับลายเพ้นทั้งคันเลยนะครับ คันนี้ก็ สายพานท้ายเครื่องก็ยังเต็มอยู่นะครับ นี่ครับ ก็ยังเป็นพวกชุดยอยก็ยังเป็นของ อู่นะครับนี่ครับสียังไม่หลุดนะครับก็ยังใช้ของอู่นะครับ ก็ ใช้งานน้อยนะครับก็ลูกกิ้งยังเป็นของอู่แล้วนี่สียังติดอยู่เลยนะครับ ก็รถปี19ก็จริงครับแต่ว่า สภาพก็คือยังสดอยู่นะครับ ใช้งานน้อยนะครับก็790,000คอมนอกกับลูกค้า 10,000 นะครับ สนใจก็ติดต่อที่082ครับ547 8763ครับ มาดูรถได้นะครับนี่ครับโซ่ล้อนำล้อเลอร์ครับ ยังสวยอยู่นะครับปอกเก็ตก็ยังสวยอยู่เลยนะครับนี่ครับ สวยงามมากครับ ก็เป็นรถขนาด กลางครับขนาดกลางเหมาะกับแปลงนานะครับ เล็กก็ได้ใหญ่ก็ดีนะครับ ไปได้หมดครับนี่ครับช่วงล่างก็ยังเป็นสีของจากทางอู่นะครับ ครับผม นี่ครับ หัวเก็ตยังเตรียมอยู่เลยนะครับ ไอหัวดุมก็ไม่มีเยิ้มครับหัวดุม ก็ไม่มีเยิ้มนะครับก็ใครหารถลงนาปังอยู่ครับ ได้เลยนะครับ นี่ครับเดี๋ยวดูนี่ก็เป็นเลสครับ พ่นสีครับไม่มีติ๊กเกอร์เลยครับเนี่ย อันนี้เป็นติ๊กเกอร์ครับ ไม่ใช่เป็นสีเหมือนกันครับนี่เป็นสีครับ สี paint นะครับนี่ครับ คันนี้ไม่มีติ๊กเกอร์เลยนะครับนี่ใต้ถาดนะครับ สวยๆเลยนะครับ ปากคันนี้ก็ ไม่เคยชนตอนะครับ ยังเป็น ปากแกะทางอูอยู่นะครับ ก็สวยครับคันนี้สวยนะครับผม กิบเลยแหละนะครับ ใครที่หาอยู่ครับดูคลิปนี้ก็รีบโทรมาเลยครับโทรสอบถามได้เลยนะครับ ในราคา 790,000 คอมนอก 10,000 นะครับก็ต่อรองกันได้ครับผม พวกเสาคอนะครับ สวยครับ แล้วก็บัลลังก์ครับบัลลังก์เลสนะครับ ก็เจ้าของแกพี่แกไม่อยู่ครับไปข้างนอกครับ ก็ ไม่ได้ติดเครื่องให้ดูครับก็มีแบตอยู่ครับ แต่ว่า ก็คือเราไม่กล้าติดเครื่องให้ดูครับ แต่ว่าโทรมาบอกแกเมื่อเช้าแล้วว่าจะเข้ามาดูครับรถครับ พอมาถึงแกไม่อยู่ครับ แกบอกว่าจัดการเลยถ่ายเลยนะครับ แกบอกให้ดูเลยนะครับ ครับผม ก็นี่ครับพามาดูเลยนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามทางช่องทาง YouTube ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับนี่ครับใบเกลียวครับ ใบเกลียวครับนี่ยังเต็มอยู่เลยนะครับ ยังไม่มีหลุดไม่มีร่อนนะครับ ก็เป็นหม้อลมเลดครับ2ลูกหม้อลมเลดนะครับ เสียงไก่ร้องครับ นี่ครับผม ชัยนาทดีเซลครับช่างชัยนาทแต่งปั๊ม โอ้โหทำท่อครับหลบ ท่อน้ำครับนี่ครับ นี่ก็ใช้ใบแท็กเป็นใบตบฟางครับ นี่ครับตายนี้ยังสวยๆนะครับนี่ครับปั๊มก็สวยๆครับเลกิน22ครับผม เห็นแค่ว่า23เพราะว่ามัน23มันไม่ใช่นะครับ22ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถังน้ำมันก็ถังน้ำมันเลทนะครับผม อันนี้เติม 3,000 น่าจะเต็มนะครับ 3,000 น่าจะเต็ม ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ด้านบนผมก็ ไม่ได้พาขึ้นไปดูนะครับ มองจากด้านล่างก็เห็นนะครับ มันก็สวยดีครับ ถังลมก็อยู่ตรงนี้ครับด้านบนครับถังลมครับ นี่พาดูนะครับ ไฟท้ายอะไรก็ยังครบนะครับ มีหม้อกรองด้านบนนะครับ กรองอากาศนะครับผม ก็ซื้อไปก็ลงงานครับได้เลยครับนี่ครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับส่วนคลิปนี้ขอตัวลาครับสวัสดีครับ